สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรทำแค่วันละ1ครั้งนะคะ เพื่อต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยตรงหน้าผากนะคะ หรือว่าตรงร่องแก้มต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
นี้เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ สามารถใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ค่ะสำหรับตัวไข่นะคะ เขาจะมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะคะ และมีแร่ธาตุที่สำคัญสำหรับบำรุงผิวเราด้วยนะคะ จะช่วยเรื่องคืนความอ่อนเยาว์ให้แก่ผิว ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และลดความแห้งกร้านของผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกไข่ขาวกับไข่แดงกันก่อนนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่แดงแบบนี้นะคะสำหรับไข่ขาวนะคะ สามารถแบ่งไปทำสูตรอื่น หรือสามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะ ไข่แดงเราทำต่อครั้งประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะหรือประมาณสักครึ่งฟองค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับส่วนผสมที่เหลือก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นน้ำใบบัวบกเข้มข้นก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำใบบัวบกหรือผงใบบัวบกนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะ และเขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายจะใช้เป็นผงใบบัวบกแบบบดละเอียดแบบนี้นะคะ จะเก็บรักษาได้ง่ายและสามารถนำมาผสมแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ไม่บาดผิวเราด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ผงใบบัวบกประมาณ 1 ช้อนชานะคะส่วนผสมต่อไปนะคะ ให้เติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่าเป็น baby oil ก็ได้นะคะ สะดวกแบบไหนสามารถใช้อันนั้นได้เลยค่ะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และเขาจะมีวิตามินอ e ที่สูง จะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราจะเติมประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หรือจะเติมเป็น baby oil ก็ 1 ช้อนชาเช่นกันเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะทำและมาร์กต่อครั้งนะคะ ใช้ให้หมดในครั้งเดียวเลย
สูตรนี้นะคะสามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ และสูตรนี้สามารถทำได้สัปดาห์ละ 3-4 ครั้งนะคะ สามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำแปรงขนนุ่มๆนะคะ มาจุ่มแล้วก็มาทาเนื้อครีมค่ะ การที่เราใช้แปรงนะคะ เนื้อครีมเขาจะติดผิวเราได้ดีมากกว่า แล้วก็เราจะเกลี่ยได้ง่ายเข้าทุกซอกทุกมุมเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอได้เลยนะคะ ใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าสูตรนี้ผิวจะเนียนและนุ่มมากๆเลยนะคะ และสูตรนี้นะคะ ให้มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 25-30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ และอย่าลืมทาครีมบำรุงผิวนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ